สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักชีหน่อยไอ้กวางเนาะผักชีลาวเฮาเนาะสุดยอด
สุดยอด
จ้ะนี่พี่น้องเพิ่นว่าหยังก็พามาเบิ่งผักชีลาวแหน่เฮาก็เลยสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งหน่อยไอ้กวางเนาะตอนนี้จักมื้อเนาะไอ้กวาง
นี่ครับ อันนี้ปลูกได้ยี่สิบวันวันนี้
อ่านับจากวันที่ลงกล่องเนาะ
เป็นแบบงานเป็นแบบเหมือนลองกอง
จ้ะ จ้ะอุ้ยเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
งามง่ายด้วยครับ
อ่าเบิ่ง กินหอดอันนั้นเลยเนาะไอ้กวางเนาะอย่างนะออมออมเนื้อ
เออ
ออมเนื้อเนาะเบิ่งต้นเพิ่นหน่อยก่อน
คือมันได้มันได้หลายเมนูอยู่
จ้า
แต่คนแบบกินอาหารอีสานยังอยู่แล้ว
จ้า
มันมีหลายเมนูอยู่ แบบนี้
เนี่ย
มามึงมามึงเออเขาแห้งแล้วเด้อนี่คุณนะ
เบิ่ง เอา
เออ
เอาเติมน้ำยังไงก่อน
บ่
ยังเนาะตั้งแต่ลงกองยี่สิบมื้อ
แต่แต่ลงกองเกลือได้ยี่สิบมื้อนี่ผมยังไม่ได้เติมน้ำเลยครับ
จ้าเบิ่ง
มันลดไปครึ่งแล้วเด้อครับ
ลดไปเทิงปกติเขาเติมเต็มหน่อยก่อนเนาะ
พูดเลย อืม
อืมนี่สำนีเขาสิพอเติมได้ยังไงก่อน
อาจจะพอแล้วล่ะแต่เติมของก็เติมมาหลาย ตอนนี้มันลงมันลงเขาเติมหลังก็เติมแต่มันหน่อยเดียว
เติม อ่าเติมเต็มน้ำบ่อยก่อน
เติมแต่น้ำยางเปล่าเติมน้ำเปล่าอย่างเดียว
อ่าเติมน้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะ
นะ
จ้า พอพอกินแล้วเนาะนี่แต่ว่าไอ้กวางอันนี้เขาเขาลองปลูกเนาะสิบหาลูกเนาะ
นี่แหละ สิบห้าลูกปลูก ปลูกสิบห้าลูกแต่หาเหมือนกับขึ้นช่ายอ่ะ
อ่า
สิบห้าลูก
แต่ว่าไอ้กวางถ้าถ้ารากมันเป็นจังซี่เฮาสิปลูกหรือว่าเฮาสิเอาหน่อยกว่านี้วะ
หน่อยก็นี่บ่
รากรากมันเครือมันเครือกันไหม <laughs> ได้ปะ
ผมว่าพอดีขนาดนี้แหละกำลังพอดี
พอดีป่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้กินหากมันดอกน้อยก่อนเนาะ
นี่กำลังพอดี สังเกตสังเกตทางด้านบนนี่สังเกตไอ้ให้กล้องให้กล้องขึ้นมาบน
อ่า อ่า นี่อุ้ย
มันก็พอดีนะครับบ่ได้หนาแน่นกันเกินไป
เนาะ
แม่น
งามแฮง
ที่เห็นเห็นเขาปลูกอยู่เมืองนอกเขาก็ประมาณนี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่สิบห้าบางครั้งนี่ไอ้กวางบ่แม่นผักชีบ่ได้ปลูกแต่ในถ้วยถ้วยขาวอย่างเดียวเนาะไอ้กวาง
ไม่ได้ปลูกแค่ในคลองน้ำอย่างเดียวอันนี้อันนี้คือในคลองน้ำนะครับ
อ่า จ้า
อืม
ตัวนี้เนาะ
อันนี้นี่คือลูกข้าวครับ
แม่น
อืม
นี่ค่ะพี่น้องว่า พี่น้องมือมามื้อนั้นไอ้กวาง
กำลังกำลังออกใบจริง
เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกแล้วมันบ่ใหญ่
บ่ไง
เออใส่ขุยมะพร้าวคือกันกับเฮานี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ใหญ่แต่ของเฮามันก็มีความแตกต่างอยู่เด้นี่
คืออันดับแรกนะครับเอ่อคุณภาพที่เขาจะมาจะมาใส่เนี่ยมาใส่แบบเนี้ย
จ้า
ก็ต้องแบบผ่านการแบบแช่น้ำก่อนหรือแช่น้ำไตรโคเดอร์มาก็ได้
อ่า อ่า
เพื่อฆ่าเชื้อรา
จ้า
เออในคุณภาพ
จ้า
แล้วก็นำมาใช้
จ้า
อืมก็จะหมดคือหมดปัญหาเรื่องรากเน่า
อ่า
เรื่องรากเน่าที่ว่ามันที่ว่ามันใต้นั่นลูกค้าอาจจะเป็นแบบว่ารากเน่า
จ้า
เอากระใต้ยุบไป
จ้าหรือว่ามันบ่โตเนาะก็มีส่วน
คือคือมันยังทำอีกปุ๊บ
อ่า
รากเน่าเขาก็ยุบลงเลย
จ้า
อืมแต่แบบนี้เขาแบบดูสวยงามใช่ไหม
อ่านี่เฮาปลูกกันอย่างเนี้ยไอ้กว้างเฮามีหลายภาชนะเด้
ตะไอ้ไอ้ตะกร้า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 ตะเกียบ
ตะกร้าซ้อน อ่าอันนี้ก็คือเฮาประดิษฐ์เอาหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าเฮาเจาะ
ตะกร้า เอาแบบ พอมีดไอ้มีด
มีกรีดเอา
คัตเตอร์มีมีดตัดตัดเอาเลยครับเด้อ
จ้า จ้านี่
ดูรากก็เริ่มลงแล้ว
รากเริ่มออกแล้ว
อืม
อันนี้จะมือไอ้กว้าง
อันนี้ได้เก้าวัน
อ่าเก่ามือเนาะ
เก้าวันเพราะว่าลงเร็วยังตัวนี้คือแบบพอเขางอกคือผมลงกองเลย
งอกนิดหน่อยนึงเนาะที่เฮาลงคลิปไปหน่อยกว่างเนาะ
มันงอกเขางอกคือพอลงกองเลย
บ่ทันได้มีใบเด้อพี่น้องบ่ทันได้มีใบเลยแค่ออกขาวๆหน่อยกว่างเนาะ
อืม อืม อืม
บ่ใต้เสยแหม ได้ สุดยอดอันนี้ก็
ใช่
ตะกร้าขนมจีน
อ่ายังกิน
เฮากินขนมจีนแล้วเฮาบ่ต้องถิ่มเนาะ
นี
นี่
่
รากเพิ่นกำลังออกเนาะ